สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับพี่มุกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมารู้จักคำศัพท์ในภาษาจีนเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองกันนะคะคำว่าเงินในภาษาจีนก็คือคำว่าเฉียน เฉียนนะคะ เฉียนแปลว่าเงิน ซึ่งคำว่าเฉียนน่ะ จากคำศัพท์ตรงนี้นะคะจะอยู่ในการสอบวัดระดับภาษาจีนของระดับหนึ่งนะคะ หรือว่า HSK หนึ่งเอง โอเคค่ะ ไม่ให้เป็นการเสียเวลา เรามาดูกันซิว่าประโยคสนทนาเกี่ยวกับเรื่องเงินมีอะไรกันบ้างนะคะ ประโยคแรก อันนี้ราคาเท่าไหร่这个多少钱这个多少钱这个多少钱อันนี้ราคาเท่าไหร่ ประโยคที่สอง หนึ่งอัน ราคาเท่าไหร่一个多少钱一个多少钱一个多少钱หนึ่งอัน ราคาเท่าไหร่ ประโยคที่สาม ฉันไม่มีเงิน我没有钱我没有钱我没有钱ฉันไม่มีเงิน ประโยคที่สี่ เวลาเป็นเงินเป็นทอง时间就是金钱时间就是金钱时间就是金钱เวลาเป็นเงินเป็นทอง ประโยคที่ห้า สุขภาพสำคัญกว่าเงินทอง健康比金钱重要健康比金钱重要健康比金钱重要สุขภาพสำคัญกว่าเงินทอง ประโยคที่หก คุณมีเศษเงินติดตัวไหม你有零钱吗你有零钱吗你有零钱吗คุณมีเศษเงินติดตัวไหม ประโยคที่เจ็ด ฉันไม่มีเงินติดตัวเลย我没有零钱我没有零钱我没有零钱ฉันไม่มีเงินติดตัวเลย ประโยคที่แปด ทอนให้เธอห้าหยวน找你五块找你五块找你五块ทอนให้เงินห้าหยวน ประโยคที่เก้า แต่ละเดือนคุณต้องใช้เงินเท่าไหร่你每个月要花多少钱？你每个月要花多少钱？你每个月要花多少钱？แต่ละเดือนคุณต้องใช้เงินเท่าไหร่ ประโยคที่สิบ ฉันใช้บัตรเครดิตจ่ายได้ไหม我可以用信用卡付吗？我可以用信用卡付吗？我可以用信用卡付吗？ฉันใช้บัตรเครดิตจ่ายได้ไหม ประโยคที่สิบเอ็ด ฉันอยากจ่ายเงินสด我想付现金。我想付现金。我想付现金。ฉันอยากจ่ายเงินสด ประโยคที่สิบสอง จ่ายค่าเช่าอย่างไร怎么付房租？怎么付房租？怎么付房租？จ่ายค่าเช่าอย่างไร เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยนะคะ ทั้งหมด สิบสอง ประโยค ซึ่งน้องๆหลายคนสามารถเอาไปใช้ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสนทนาหรือการสอบก็ตามนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่มุกในการทำคลิปดีๆต่อไปนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย